โอ้ยอยากซ้ำของเราทั้งนั้นเลย เป็นของเราทั้งนั้นเลย เราอยากซ้ำอ่ะโอ้โหอื้อเลยอื้อเลย ไม่ตายด้วย มันไม่ตายทั้งตัวเลยวะเอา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  แต่ละหนึ่ง กระสุนหมดชิบหายแล้ว สวย ไม้ย้ำดีมาก ไม่ชุบซะเลย มา ออกมา เฮ้ยบอท บอทมันเยอะจัดไปนู่นนู่นไปนู่นแล้ว เฮ้ย แปลงร่างวะ เฮ้ย แปลงร่างวะ เพื่อนตายนะยังไง โอ้โหแล้วหนีไปคนเดียว ไอ้ห่ำเอ้ย เขาว่าเพื่อนอะ มิตรภาพ รู้จักเป้า มิตรภาพอะไม่ใช่แค่ชื่อถนน โอ้โห ครั้งเป็นหมา ลงเข้าวงก่อนนะตอนนี้ วิ่งวิ่งอ่ะ เหนื่อยมากเลยเป็นหมา กระโดดกระทึบ <laughs> คนอยู่ไหนเขาวงมาแล้วตอนนี้ <laughs> กลายเป็นคนสักที ไม่อยากแปลงเป็นหมาเลยอยู่ๆก็รู้สึกเหนื่อยขึ้นมา อุ้ยเขายังอยู่เขาอยู่ อยู่เงียบๆเราเงียบๆอ่า เล็งไปอ่ายืนเล็งอ่ายืนเล็งอ่า โอเคยืนเล็งอ่าโอเคเล็ง เอาเชี่ย drop shot เหรอครับ เราอุตส่าห์ยิงเขาเขาไม่ล้มเฉยได้ไงวะน่ะ How แต่เราก็แก้มือมาได้เขินเลยว่ะยืน ยืนหลังแอนขนาดนั้นโอ้โห อายชาวบ้านชาวช่องเขา อันนี้ตัดออกนะ ไปถึงออกอากาศ ออกอากาศอันนี้ บอกคนตัดต่อไปด้วยก็คือ ผมอีกทีหนึ่ง อุ๊ยโดน last shot เป็นกองไปแล้ว แล้วเราก็แปลงเป็นหมาไง เหนื่อยแล้วต้องวิ่งอ้อมมาทีนี้ไม่รู้จะเข้าที่ไหนเลย อยู่ไหนบ้างเนี่ยเหลือสี่ตัว ไปที่ไหนดีตรงนี้กลางวงอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยมันเป็นหมาเหมือนกัน เสือต้องจะอยู่ด้วยกันสองตัวไม่ได้ กลับคนแล้วโอ้ยเหนื่อยว่ะ อุ้ย มุม อ้าวเขาโดน นี่ไงเขาโดน เขาโดนหลังยิงฮะ เราได้ตัวหลังเขามาช่วย ขอบใจมากเลย ถ้าไม่ได้นายแล้วก็ ฉันต้องแย่แน่ๆอยู่ไหนวะอ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว I see I see เดี๋ยว เรียบร้อย ตะกี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าปุ่มมันแบบติดติดขัดขัดด้วยนะบางทีแบบเราเลื่อนจอไปแล้วมันก็ติดติดขัดขัดไม่รู้ว่าเป็นที่ แบบจังหวะตะกี้นะจังหวะสุดท้ายนี่ถ้าเขาเห็นเรา ก่อนแล้วก็เราล่วงไปแล้วฮะ เฮ้ยโดนโดน last shot ปะเนี่ย โดน last shot นี่ไง เอ้า อะไรวะ งงๆนะ เอ้า วิ่งกันไปวิ่งกันมางงๆวะ ยังไงนะ เรียบร้อยโอ้โหโดนหลังยิง เอาเอา เอา ขอลาดคิวหน่อยนะครับ ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วเว้ย มีปะมีปะ เฮ้ย ชัดเลย โอ้โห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 อะไรวะน่ะ อ้าวทำไมผมผมไม่ยิงล่ะ ต้องวิ่งเออ เฮ้ยนั่น อุ้ยตกใจหมด พวกนี้มันชักจะรู้ดีเกินไปละ เดี๋ยวพอก่อน พักกันได้แล้วเฮ้ย เอาโดนลากโดนลากดิกู งง แล้วเราอยากเข้าข้างในอ่ะ โอ้โหเป็นล้านแน่ เดี๋ยว มีเสียงคนบินนะอันนี้ ไปแล้วเว้ย ว้าว โอ้โหกูจะตายเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวค้าง อาจจะอาจจะข ขยับโอเคได้ละ โอ้ อะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้ ค้างเฉย โอ้โหเหี้ยวันน่ะ มึงเป็นใครเนี่ย อือหือ เห็นได้ไงวะน่ะ โอเค